ค่ะ
จำเจียน
วันนี้ได้เลิกงามเลิกงามยามดีเอ็ดแนวกิน ส่งแอเอเฟอร์
ป่นเห็ดไข่
เห็ดโถโซกภาษาผู้ไทยของเห็ดโถโซก เห็ดไข่ ปิ้งก่อนจั่งเอามาป่นปิ้งให้มันสุกกับปิ้งมะขีด ห่อหอมแดงกับกระเทียมจีนเนาะของจีนเนาะ กับมือผักสด
เป็นตะเพ็ดแท้นี่เลย
ที่แรกก็เห็นมันเห็ดหลายหรือก็เลยบ่คิดหลาย ปิ้งมันแล้วก็เลยเหลือส่ำนั้นนะมันเหี่ยว ป่นเห็ดโถโซคือยายโทษ กับแกงเห็ดเผาะเห็ดเผาะไฟ
มันลวกไปได้เลย
แกงเห็ดเผาะนั่น ยายตำมะพริก กับหอมแดงจี้ กับกระเทียม กระเทียม มันไหม้บ่ ก็มีไหม้นะ อืม ระหว่างยายตำแม่เสียบเอ็ดน้ำแกงเห็ด เผาะค้างไฟไว้กำลังเดือด
เขาไม่ได้แล้วพี่น้อง เด็กอันเอาเข้าอันเอาไปเดี๋ยวไปเถอะมันกินจะให้ยังไง นี่ไปเลยยังไง
<laughs> พี่หนูกินบะหมี่
เขาไม่ได้ในซีนน้ำมันนี่น้ำทอดอันไหนนะ
เรียกเพิ่งไฟตู้มาเลยเด้อ
โอ้ผมตอนมันไม่ยอมแล้วนะ
เนี่ย
หาก่อน
เอาทอดเนื้อแห้งนำ
เซฟฝามัน
เอาเห็ดลงแล้วพอ ตำมุนๆ โอ้โหจำพร้อมกันเอง เชื่อเพื่อนได้ไหม ไปได้เสื้อหน่อยเถอะบ่ อืมชงชูรส
ซื้ออะไรไม่ได้ของผู้เฒ่า
ได้โทษ ผงชูรสนะ ผักที่ซื้อสุดท้ายผมไม่มาตำมันมุนน้ำกัน
ที่ตำอันนี้มัน มันก่อนเป็น ซื้อผักสดมันมันจะหอม
ถ้วยน้อยมาไว้จะซื้อป่นเนี่ย หอม ถ้วยใหญ่ได้ปะ แซ่บเลย ป่นเห็ดแล้วล่ะ นี่จะซื้อนะ แต่แซ่บ ป่นเห็ดตะไคร้ หอม แกงเห็ด กำลังเดือดแต่ที่กำลังหอม ซื้อเบอร์มะขามอ่อนลงไป เสียงพ่อแซ่บก็แซ่บ น้ำหลังพ่อไม้ผู ฮะ เหยาะกัน เห็ดเผาะสุกแล้ว ทอดเนื้อแห้งแล้วตัวนี้ อืม เออคิดไรนะ ให้หาปัวปัวห้องน้ำหาเสลอให้เสลอ ให้แล้วยิ้มหวานนี่นี่
เออ นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
หาเสือยิ้มดู หาปัว
ไปไปไปรักจ้ะทาอยู่ประตูไป
ทักผมปีพอมาเนี่ย ไปข้อไป
ไป
หาปัว
เดี๋ยวมาละเดี๋ยวยิ้มมานี่ ยิ้มมานี่
งาน
ยิ้มเสื้อกองยิ้มเสื้อ
ยิ้มสกอง
จุ๊บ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 
อ่านี่ไปน้ำพ่อให้หาพ่อพ่อห้องน้ำก็ไม่ได้ คุณยายกำลังกวนโห อืม อุ้ย ไปแล้วไปแล้ว คุณยายโทษก็นั่งรินน้ำน้ำหอมกับนาเล็กอยู่คุณ ยายคนโห ยายเห็นสุดละ แล้วไปจะช่วยกินข้าวแรงน้ำกันเด้อแฟนคลับ
ควัน
หอม
ควันเต็มกอง
หอมบ่ธนทิพย์มาแล้ว
หอนหอนทิศ
ใส่ถ้วยสิใส่ถ้วยเออถ้วยไม่ต้องอีหมอก็ได้ใส่หมอแล้วล่ะ เออ โอ้ยพี่น้อง ใจเย็นๆ เออเออฮ้อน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  ตักถ้วยร่วมกัน โอ้ยเสียงโห เออมันค่ะคืออันนี้ยอดมะขาม ให้รูปแล้ว นี่กับข้าวแรงเฮามื้อนี้แล้วละเด้อจ้ะ ข้าวแรงกับยายทวดกับพ่อแซ่บมา กับแกงเห็ดเผาะ หอมๆ ควันต้นๆเดี๋ยวนี้ กับป่นเห็ดไข่ป่นเห็ดตะไคร้จ้ะของโปรดยายทวดอันนี้ก็ได้
เห็นใครซื้อด้วย
กับทอดเนื้อหมูจ้ะทอดเนื้อหมูแห้งชิ้นแห้ง ของหวานเราก็มีมะหมี่
อะไรเนี่ย เอา บ้านเรือ ปุ่งอ่ะ บ้านเรือก็
เด้อจ้าแฟนคลับกินข้าวแลงนำกันกับน้าเล็กกับยายทวด
อ๋อว่ามันหลายคือกี้นี่แม่มันไม่ดับ